สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guidegan game เล่นเกมกันภาษาพ่อลูก วันนี้อยู่ในช่วงแกะกล่องกัน ซึ่งวันนี้เราจะมา unbox เกม ปีกปักษาภาคนกเอเชียกัน ซึ่งก็เป็นเสริมที่ เท่าไหร่เสริมที่ 3 แล้วเนาะ เป็น standalone อันนี้แต่จริงๆแล้วมันก็เอาไปรวมกับของเก่าได้นะ แล้วก็มีโหมด duet เล่นได้ 1-2 คน 1-2อ้อ1คนก็เล่น auto มาอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ 2 คนก็คือเล่น duel กันได้ มีนกเพิ่ม มีการ์ดโบนัสเพิ่ม มีโหมดฝูงนกสำหรับเล่น 6-7 คน อันนี้ก็ น่าจะโอเค มันจะเป็นโหมดที่เล่นได้ 6-7 คน มันจะมี 2 คนอะเล่นเป็นคู่ 2 คนเล่นพร้อมกัน อ่ะ อันนี้คือเรากล่องเป็น หอบบนเนาะ ปีกปักษานกเอเชีย คู่มือก็เหมือนเดิม ซึ่งปกติก็ไม่ค่อยได้อ่าน <laughs> เพราะว่าเล่นกันเป็นแล้วอ้อนี่ไงมันจะมี อันนี้โหมด duet ถ้าจะเล่นกัน2คนแต่ ถ้าเล่น2คนไปเล่นเกมอื่นดีกว่ามั้งอันนี้เล่น ไม่มีภาคผนวกด้วย อันนี้ก็น่าจะโอเคนะเหมือนกับบางทีไม่ได้เล่นนานๆหรือการ์ดไหนที่ไม่ค่อยคุ้นก็มาเปิดหาดูในนี้ มันจะเป็นสรุปความสามารถต่างๆ โอเค นี่ออโตมาไม่เคยเล่นเลยคนเดียว <laughs> รู้สึกนั่งเล่นบอร์ดเกมคนเดียวมันจะดูเงาๆแต่มันก็มีอะไรมาใหม่ด้วยเนาะ เนี่ยมีไอ้สัญลักษณ์หยินหยางนะโอเคมาดูกัน อ๋ออีกอย่างหนึ่งก็คือไอเนี่ยต้องระวัง เพราะว่าไอ้ไข่เนี่ยเขาบอกว่าไอ้ไข่ช็อกโกแลตเนี่ย มันเป็นไม้ เป็นไม้เปล่า ดูไม่ออก แต่เขาบอกว่ามันเป็นไม้ซึ่ง ไอเนี่ยจะเป็นถุงซิปล็อกแบบเดิม แล้วทีนี้นี่จะสังเกตมันจะมีถุงซิปล็อกแบบใหม่ นะ ถุงซิปล็อกแบบใหม่ซึ่งไอถุงซิปล็อกแบบใหม่เนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นแบบ อะไรนะ อะไรสิ่งแวดล้อมอะไรเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอะไรนี่แหละใช้ผลิตภัณฑ์ซึ่งถ้าเกิดเอาไอ้ไข่ ช็อกโกแลตเนี่ยมาใส่ในถุงซิปล็อกเนี่ยที่มันเป็นถุง อะไรนะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสีมันจะลอกนี่ โชคดีนะที่ไปดูเขาแนะนำมาก่อน เพราะถ้าเกิดนี่ไงเห็นไหมจะสังเกตได้ว่าถุงเนี่ยมันจะไม่เหมือนเพื่อนอยู่มันเป็นถุงแบบเก่า เพราะฉะนั้นไอ้ไข่นกช็อกโกแลตเนี่ยน่าจะแยกออกไปเลยไม่งั้นเดี๋ยวใส่ปนเข้ามาโดนไอ้ถุง สิ่งแวดล้อม <laughs> เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วสีลอกนี้น่าจะเสียดายอ่ะโอเคก็ไข่ช็อกโกแลตนะน่าจะมี25 เม็ดเหมือนเดิม แล้วก็จะมีสัญลักษณ์หยินหยางซึ่งเอาไว้เล่นอะไรสักอย่าง โอ้ เอ๊ะอ๋อมันมีคิ้วสีขาวด้วยเพราะว่ามันจะเป็นผู้เล่นใหม่สองสีเนาะสีขาวสีดำ เดี๋ยวดูสัญลักษณ์ยินหยางก่อน หยิบมาทำไมเยอะแยะ นี่เอามาประกบก็จะเป็นยินหยาง เฉยๆไม่มีอะไร <laughs> โอเค ก็เป็นของใหม่เฉยๆเอาออกไป แล้วก็จะมีเม็ดคิ้วสีดำเนาะกับขาว แล้วก็อันนี้เป็น ถาดใจซึ่งเขาบอกว่าเป็นกระดาษชานอ้อย เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดี อะไรก็ว่าไปแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีเพราะมันง่อยๆใช่ไหมแล้วก็ไปใส่ถาด พลาสติกเหมือนเดิม <laughs> กลายเป็นว่าไอ้เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีนี่กลายมาเป็นแบบอะไรนะทำให้ สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุเพราะว่าสุดท้ายคนก็ไม่ได้ใช้ อ่ะช่างมัน แล้วก็จะมีถุงซิปล็อก ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกแล้วจะสิ่งแวดล้อมเป็นมิตรกันไปถึงไหนสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีก็ไปใส่ถุงพลาสติกเดิมๆอ่ะโอเค แล้วก็นี่กระดาน ไม่ใช่กระดาน กระดาษจดแต้มเฮ้ย มันมีข้างหลังอ๋อ อันนี้เอาไปเล่นออโตมา ส่วนนี้ก็เป็นจุดแต้มปกติ ซึ่งไม่เคยได้ใช้เลยเพราะปกติ จะ จดใส่เศษกระดาษ นี่ก็การ์ดเนาะสองปึ้งเดี๋ยวค่อยมาแกะเดี๋ยวดูอันอื่นก่อนนี่กระดาน ใหม่ ซึ่ง น่าจะเอาไว้เล่นสองคนหรือเอาไว้เล่น คนเดียวสักอย่าง นี่หมดฝูงนก1 2 3 4 5 6นี่อันนี้มันนี่ไปเยอะขึ้นเอาไว้เล่น6 ถึง 7 คน ก็ใหญ่ขึ้น แล้ว <coughs> เดี๋ยวต้องไปดูว่าเวลาเล่น 6-7 คนอ่ะมันจะเล่น2คนพร้อมกัน มันน่าจะได้จบเร็วขึ้นอันนี้ช่างมัน อุ้ยอันนี้ก็คือ อุ้ยนกร่วงเอ้ยไม่ใช่นกร่วงปลาร่วง อันนี้ก็จะมี3อัน อะไรนะเป้าหมายใช่ไหมเป้าหมายเพิ่ม นี่มันให้มาทำไมเนี่ยนี่ไม่รู้เหมือนกัน นี่ก็เป็นกระดานอะไรอันนี้ความสามารถเพิ่ม อันนี้ไง นี่ไงที่มันเอาไว้เล่น ทำไมมันทำเป็นอย่างนี้เนี่ยทำเป็นแบบ อะไรนะมีหมุดสักนิดให้แบบหมุนหมุนหน่อยก็ไม่ได้ <laughs> อันนี้ไงมันบอกว่าคนที่2 ถึง 4เล่นก่อนไม่ใช่คนที่1 ถึง 3เล่นพร้อมกันใช่ไหมอันนี้คนที่2กับ4เล่นส่วนนี้ มันก็คนซ้ายขวาใช่ไหมก็หมุนไปเรื่อยๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บน่าจะประมาณนั้นอันนี้ First Player Token อันใหม่ ใหญ่เบ้อเลย อุ๊ย ข้าวหลุด โอเค แล้วก็ มีอะไรอีก อ๋ออันนี้สอนเล่นเหมือนเดิมเนี่ยไอสอนเล่นมันจะมีเนี่ยขอบแดงเหมือนกับการ์ดมันจะมีการ์ด สอนเล่นอยู่ ก็คงไม่ต้องดูเนาะเราคงเล่นกันเป็นแล้ว อ๋ออันนี้เป็นสอนเล่นแบบ2คน ก็ผู้เล่น A ผู้เล่น B และก็มาถึงอันสุดท้ายก็คือกระดาน อ๋อเมื่อกี้ลืมดูหลังกล่อง นะเดี๋ยวค่อยว่ากันไม่เป็นไร กระดานมันก็จะเป็นกระดานแบบผ้าที่มันมีน้ำต้อยอะเนาะ อยู่แล้วส่วนด้านหลังก็จะเป็นกระดานแบบปกติ ซึ่งก็ไม่ได้ใช้เพราะว่ากระดานนี้มันดูขี้โกงขี้โกง <laughs> ไม่ใช่ขี้โกงหรอกมันแบบเนี่ยเน้นเอาไข่ มากเกินไป อ่ะโอเคก็อ๋อยังไม่จบสิเดี๋ยวเรามาแกะการ์ดกันหน่อย ดูการ์ดกันสักนิด มีปัญหากับ ไอ้ที่แกะการ์ดนี่แหละ เขา ทำมาดีเกินไปหรือว่าเราแกะไม่เป็น มันก็แน่นอนว่า การ์ดอันใหม่ใช่ไหมมันก็มีสัญลักษณ์ใหม่ ก็คือสัญลักษณ์อะไรเนี่ย ปุ๊บปุ๊บแดงๆใช่ไหม เดี๋ยวค่อยไปเลือกมันโอ้เอาต้องมางั้นเลยมันก็เป็นการ์ด เป้าหมายใหม่แค่ไม่กี่ใบไม่ใช่การ์ดเป้าหมายการ์ดโบนัส ดูสักนิดไหม ก็น่าจะเหมือนเดิมแหละ นี่มาดูนกได้มา2ปึง มาดูนกกัน ก็จะเป็นนกแถวบ้านเรานะ นกยูง อีแร้ง อีกา ไออีกานี้อีกาตัวเก่าๆนี่โกงโกงนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเฮ้ยนี่ไงนกยางนกเป็ด เฮ้ยนี่ไงแมนดารินที่ ไปสวนสัตว์ทุกทีก็จะเห็นทุกที <laughs> เฮ้ยไก่ นี่พีราบ คือจริงๆแล้วนกแถวๆบ้านก็มีอยู่ไม่กี่ตัวนะ ที่แบบเห็นประจำไอ้นกเขา แต่ก็อย่างว่ามันนกเอเชียไงมันไม่ใช่นกประเทศไทยมันก็เลยมีนกแบบ แปลกๆจากที่อื่นด้วย โอเค นะ เรื่องสุดท้าย นกเขานกกระเหว่า กระจาบ นกเซงเซล เฮ้ยนกเงือก ไฟฟ้าโอเค ก็ หมด แค่นี้ เดี๋ยวจะ ลองดูว่าใส่ซองแล้วก็ไปใส่ใน ถาดใส่ การ์ดที่มี2ถาดเต็มๆแน่นๆแล้วจะอัดลงไปหรือเปล่าถ้าอัดไม่ลงนี้ อาจจะต้องมาคัดการ์ดออกเพราะว่าการ์ดบางใบมันดูขี้โกงหรือไม่ก็ซ้ำๆกัน โอเควันนี้ก็คงเท่านี้เดี๋ยวไปเล่นเราจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมสวัสดีครับ